สวัสดีครับสวัสดี FC ช่างจำรัดทุกคนนะครับวันนี้มา รีวิว หน้างานของช่างจำรัดครับกับ ที่แถวแถวย่านถนน345นะฮะ หมู่บ้านเล็กปาร์ค วิลเลจนะครับ ก็สายงานนี้ก็ เฮียเขาเซ็นสัญญาอยู่มูลค่างานอยู่4 ล้านนะ4 ล้านนะขาดนิดๆนะฮะ วันนี้ก็ มารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้ชมว่า ที่จำรัดเฮียจำรัดนี่ของจริงฮะ ช่วงนี้กำลังบูมฮะ
มีทีมงานจริงทำงานจริง
ก็
ไม่ได้ไปขายงานให้ใคร
นี่คือ รถของทีมงานนะฮะ นี่อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถเจ้าของบ้านนะเป็นรถของทีมช่างฮะ อันนี้ใช้งานด้านนอกเดี๋ยวจะรีวิวตัวบ้านนะ ใช้งานของช่างจำรัดนะฮะ เผื่อ FC ท่านใดจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะฮะบ้านเลขที่ 69/55 ครับหมู่บ้านเล็กลีเจนนะฮะเล็กลีเจน อ่ะ
เดี๋ยว เดินในบ้าน
เดี๋ยวก็จะ เดินเข้าไปข้างในครับจะไปรีวิวบางส่วน ให้ดูนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นโซนห้องโถงครับ ส่วนมากจะเป็นงานผนังฮะ ทีมช่างก็กำลังขึ้นโครงอยู่ฮะ นี่ก็ โซนของห้องโถงฮะ ทีมงานกำลัง เดี๋ยวรอสักพักนะทีมพอดี ช่าง ที่จำรัดเขากำลังช่วยช่าง ตัดโฟมิก้านะฮะ เดี๋ยวสักพักก็จะพากัน เดี๋ยว ที่ <coughs> ช่างจำรัดก็จะได้พาเดินชมงาน ข้างบนนะฮะ ทั้งหมดมีกี่ห้องครับทั้งหมดมีกี่ห้องครับเนี่ย
มันมี3 ห้องนอน
3 ห้องนอนใช่ไหม
3 ห้องนอน ห้องพระมีห้องแต่งตัว
สามห้องนอนหนึ่งห้องหนึ่งห้องพระ
ห้องแต่งตัวห้องพื้นที่ห้องแต่งตัว
ก็
ข้างล่างสองห้องนอนห้องโถง
ข้างล่างก็มีอยู่ข้างล่างกี่ห้องนอนนะ
ข้างล่างสอง
ข้างล่างสองห้องนอนข้างบนสามห้องนอนนะ
สองห้องนอนห้องทำงาน แล้วก็ห้องโถง
อยู่ที่หมู่บ้าน
เป็นเล็กโครงการเล็กอะไรเล็กอะไร ไว้ที่
โครงการหมู่บ้านเล็กลีเจนนะฮะอยู่แถวถนน345ย่านบางบัวทองฮะ
ครับทะเลสาบ
เดี๋ยวพี่เดินไปแนะนำข้างบนหน่อยว่าต้องทำอะไรตรงไหนบ้างฮะ
เฮ้ยต้องขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวอันนี้ชั้นล่างห้องนอน เดี๋ยวมาอันนี้ห้องโถง
นี่ก็เป็นโซนห้องโถงครับส่วนมากก็จะเป็นงานกรุผนังทั้งหมดนะตัวผนังนี่กรุด้วยอะไรครับตัวผนัง
ผนังนี่6 มิลหมดคืองานที่นี้จะใช้6 มิลหมดไม่ใช่4 มิล
ตัวงาน
แล้วก็ตัวโครงเป็นไม้สักหมด
เนี่ยเป็นตัวโครงไม้สักแล้วก็กรุด้วยไม้อัด6 มิลฮะเป็นตัวรองพื้นครับ
งานออกแนววินเทจหน่อย
ออก ช่างจำรัดบอกว่าออกเป็นสไตล์วินเทจใช่ไหมฮะ
ผสมแต่ในห้องนอนส่วนมากจะเป็นลามิเนตแต่ห้องโถงจะเป็นแนว
เป็น งานลามิเนตผสม ประสานไปนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะ
อันนี้
อันนี้ก็โซนบันไดก็จะกรุ
เป็น ส่วนบันไดนี่ปลูกเป็นแต่งผนัง
เป็นงานผนัง backing ผนังนี่ก็คือไม้โครงไม้สักฮะแล้วก็กรุทับด้วยไม้อัด6
แล้ว
มิลนะฮะ backing ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็ เดี๋ยว
อันนี้ห้องนอนนี่จะเป็นอย่างนี้
ตัวผนังตัวบ้านทั้งหมดนี้ก็จะ กรุผนังทั้งหมดฮะจะไม่แทบจะไม่เห็นปูนเลยฮะ
อันนี้
ตัวนี้ก็คือเป็นห้องนอนฮะก็มี
ห้องนอนจะเป็นตู้จะสไตล์ภายในจะเป็น
โอ้โหตู้เสื้อผ้านี้สูงมากฮะสูงน่าจะอยู่ประมาณ3
3 เมตร
เมตรนะฮะ
3 เมตรหมดเลยฝ้าเพดาน3 เมตรหมด อันนี้เป็นลามิเนตถ้านี้จะเป็นออกแนวผสม
อันนี้เป็นออกแนวผสมผสานนะตัวภาย
แล้วก็ตัวหน้าบานจะเป็นบานเป็นอลูมิเนียม
ในจะเป็นงานลามิเนตนะ
แล้วตัวบานเป็นบานอลูมิเนียม
ตัวหน้าบานก็จะเป็นบานอลูมิเนียมนะ
แล้วกระจกก็พวกแนวกระจก
ครับ
ยูโรบอล
ครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่จำรัดเขาแนะนำไปเรื่อยครับ
นะครับ
โอ้โหเป็นการงานกรุผนังนี่แทบจะไม่เห็นปูนเลยนะมี
อันนี้
กรุผนังแทบทั้งหมดเลยนะฮะ
ในห้องนอนกันอันนี้กำลังขึ้นตู้เสื้อผ้าตอนนี้ตู้เสื้อผ้า
ตัวนี้น่าจะเป็น master bedroom นะเป็นน่าจะเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ
ไม่ใช่ครับห้องนอนใหญ่อยู่ตรงนู้น
อ๋อนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้เป็น อันนี้
ตัวนี้ตู้เสื้อผ้ายังไม่มีใช่ไหมฮะ
อันนี้ขึ้นแล้วแต่ว่า
ตรงนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะเป็นตู้ตัว L ฮะ
กำลังติดลามิเนตอยู่อันนี้เป็นห้องพระ
โซนนี้ก็คือห้องพระนะฮะ
อันนี้กำลังขึ้นแผงอยู่
เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้พี่จำรัดด้วยนะฮะ กดหัวใจรัวๆนะขอหัวใจรัวๆโอ้โห
อันนี้จะเป็นห้อง
ราวกันตกนี่ก็เป็นสไตล์เป็นกระจกฮะแล้วก็มี
แต่เขาจะเปลี่ยนเป็นใส่ลูกกรงหมด
อ๋อเป็นลูกกรงไม้ใช่ไหมฮะ
เป็นลูกกรงไม้
ครับ
ก็ลูกกรงไม้กระจกตรงกลางแล้วเป็นลูกกรง
อันนี้ถ่ายห้องโถงจากชั้นสองลงไปนะ โอ้โหนี่มันบ้านหรือมันอะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้จะเป็นห้
พี่ ไอ
องนี้เป็นห้องของเขา
พี่
ห้องแต่งตัว
ตัวงานเนี่ยพอจะบอกได้ไหมฮะว่ามูลค่างานที่นี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณ3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านครับ
3 ล้าน3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านนะ4 ล้านหย่อนๆนะฮะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นห้องแต่งตัวเลย
โซนนี้ก็คือห้องแต่งตัวโอ้โห
เหมือนคือนั่ง meeting ได้เป็น
ห้องแต่งตัวนี้เป็น
ตู้แบบ
ใหญ่มากครับเป็น
เหมือน
สไตล์ walking ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตู้วางกระเป๋ากระเป๋าทำเป็น
ตัวข้างหน้านี่น่าจะเป็นบานเปิดใช่ไหมน่าจะเป็นบานเลื่อนใช่ไหมมันเป็นบานเลื่อนฮะ
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าหมดเลยอันนี้ตัวนี้ก็มี
โอ้โห โอ้โหใช้แอร์เนี่ยก็ใช้แอร์เหมือนห้างเลยฮะ
อันนี้ก็ตรงกลางก็จะมี island กลางก็จะมี island
อืมครับ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าฝั่งนี้จะเป็นกระเป๋าหมดเป็นตู้วางกระเป๋าอ่ะ
ครับ
อันนี้ต้องดูอีกอาทิตย์หน้านี้จะเป็นรูปร่างหมดแล้วชั้นบน
อาทิตย์หน้านี่ก็จะขึ้นรูปเป็นรูปร่างหมดใช่ไหม
น้อง อันนี้ห้องนอน
ตัวนี้เป็น master bedroom นะตรงนี้ก็คงจะเป็นบานเลื่อนใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้เป็นบานเลื่อนอันนี้เป็นบานเลื่อนอันนี้ผนังนี่ตกแต่งหมด
โอ้โห โอ้โหผนังดูนะครับผนังเนี่ยแบบกรุผนังทั้งหมดเลยแทบจะไม่มีปูนนะไม่มีร่องรอยของการเป็นปูนนะ
ไม่มีครับไม่มีจะเป็นผนังตกแต่ง นี่ backup ปูด้วย6 มิลก่อนแล้วก็ค่อยตกแต่ง
Backing นี่ก็คือโครงไม้สักแล้วก็ปูทับด้วยไม้อัด6 มิลฮะหลังจากนั้นก็จะทำการตกแต่ง
เป็น
เดี๋ยวประมาณสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวจะมารีวิวให้
แยก อันนี้เป็นบานเลื่อน
FC ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นบานเลื่อนเข้าประตูหลังตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นเครื่องแป้งเครื่องแป้งก็จะมีบานกระจกสไลด์มาปิดหน้าต่าง
อ๋อ อืม
ตรงนี้ก็ตู้เสื้อผ้าถูกไหม
อืมครับ เดี๋ยวนี้ให้ดูครับนี่เป็นห้องน้ำเป็นของโครงการเดิมมันก็จะมีอ่างแต่ว่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นอ่างเป็นเอาอ่างจากุซี่ใช่ไหมฮะ
ครับห้องน้ำ จะเปลี่ยน ครับเปลี่ยนอะไร
อันนี้ก็โซนอาบน้ำครับ โอ้พี่
บ้านลูกค้าซื้อประมาณ60 ล้าน
พอจะบอกได้ไหมครับบ้านหลังนี้มูลค่าเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ60 ล้าน
60 ล้านโอ้โหพี่จำรัดบอกว่า60 ล้านนะงานตกแต่งก็อยู่ที่4 ล้านนะ
คือว่าตกแต่งเราทำราคาไม่สูงเพราะเราคุยกับลูกค้าเองเลยนะไม่มีผ่านนายหน้าไม่มีผ่าน
งานตัวนี้พี่งานตัวนี้ช่างจำรัดเขา รับโดยตรงกับเจ้าของเองฮะก็ไม่มีการผ่านนายหน้าไม่มีการผ่านอะไรทั้งสิ้นก็ราคาก็ มันก็จะ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ
เพราะว่าไม่มีค่านายหน้า
ก็ผมอยากเน้นตัววัสดุฮะดูฮะเนี่ยตัวโครงฮะเป็นโครงไม้สักฮะโครงไม้สักแต่ว่าทาน้ำยากันปลวกไปอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โหนี่ ผลงาน
แค่นี้ครับแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ของช่างจำรัดนะฮะเนี่ยโอ้โห
อาทิตย์หน้าจะเป็นรูปร่างมากกว่านี้
อาทิตย์หน้าใช่ไหมอาทิตย์หน้าจะเป็นรูปเป็นร่างนะ
ครับตอนนี้กำลังขึ้นเลยพวกตู้นี้กำลังเป็นแผง
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมารีวิวให้ FC ได้ดูอีกทีฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะพี่ฝากเบอร์โทรได้นะ
ครับฝากเบอร์โทรครับ 0623930588 ช่างจำรัดครับ
สำหรับ FC ท่านใดสำหรับลูกค้ารายใดที่สนใจที่กำลังต้องการช่างตกแต่งนะฮะก็เบอร์โทรก็อย่างที่ช่างจำรัดบอกไว้นะ
จริงครับลูกน้องเราใช้ไม่มีช่างสับครับเราใช้ลูกน้องเราหมดครับ
ไม่มีซัพพลายเออร์ไม่มีอะไรไม่มีช่างสับนะครับก็เป็นลูกน้องที่
ตรงครับ ทีมงานเราเองครับ
ทีมงานของช่างจำรัดโดยตรงนะฮะ ครับ โอ้พี่นี่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนี่ก็สามารถ เดี๋ยวจะวางเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
โอเควันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมารีวิวให้ลูกค้าหรือว่า FC ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะอาวิสวัสดีลูกค้าก่อนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ